สวัสดีครับ ผมไออุ่นจากช่องรู้รอบโลกกับไออุ่นนะครับ วันนี้เนี่ยมันก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับสงครามโลกนั่นเองครับผม งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเนี่ยเราก็ไปรับชมกันเลยครับสงครามโลกนะครับผม ถ้าสมมติว่าจะให้อธิบายครับผมมันก็คือสงครามที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นความขัดแย้งระดับโลกเลยก็ว่าได้ครับผมคือทั้งโลกเนี่ยสู้กัน แถมประเทศที่สู้กันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกประเทศที่แบบมหาอำนาจหรือเป็นพวกแบบประเทศที่แบบยิ่งใหญ่นั่นเองครับผม ซึ่งสงครามโลกเนี่ยก็จะมีอยู่สองช่วงครับผมก็คือหนึ่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือว่าช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด กับสองคือสงครามโลกครั้งที่สองหรือว่าช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้าถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้านั่นเองครับผม ต้องเรียกได้ว่าเป็นสงครามที่สร้างความเสียหายให้แก่ชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินเป็นวงกว้างอย่างจำนวนมากเลยนั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยขอเล่ากับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งที่สองตามมาอย่างแน่นอนนะผมรอกันไปก่อนนะครับ ก็คือชนวนเหตุที่ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่า ในตอนนั้นเนี่ยมีการลอบปลงพระชนม์ครับผมเจ้าชายฟรานซิสเฟอร์ดินานด์ซึ่งเป็นองค์รัชทายาทของจักรวรรดิออสเตรียฮังการีครับผม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระองค์เนี่ยเสด็จประพาสที่นครหลวงแคว้นบอสเนียอยู่นั่นเองครับผมคือเกิดการลอบปลงพระชนม์ขึ้นนั่นเอง ซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละครับผม สงครามโลกเนี่ยสตาร์ทเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ แล้วไปสิ้นสุดอีกทีเนี่ยก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เลยนั่นเองครับ ในสงครามโลกนะครับผม มีผู้เสียชีวิตประมาณ เก้า ล้านคน แถมพลเรือนหนึ่งเสียชีวิตอีก สิบสาม ล้านคนอีกด้วยครับผม เพราะว่ามีผลมาจากสงครามนั่นเอง โดยที่ทำเองครับ ในเดือนกรกฎาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เนี่ย ก็คือมีการแบ่งเป็นสองฝั่งครับผม เพราะว่ามหาอำนาจยุโรปเนี่ยเป็นผู้แบ่งครับผม ซึ่งสองฝั่งเนี่ยมันก็จะมีหนึ่งครับผมฝั่งของพันธมิตรนั่นเอง และสองคือฝั่งของไตรภาคีนั่นเองครับผม ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยพวกฝรั่งเศส รัสเซีย แล้วก็อังกฤษครับ ส่วนไตรพันธมิตรของเยอรมนี จักรวรรดิออสเตรียฮังการี แล้วก็ป้องกันตัวเองโดยธรรมชาติครับผม มันก็เลยทำให้อิตาลีเนี่ยสามารถห่างจากสงครามเนี่ยได้นานมากครับผม จะไปถึงเดือนเมษายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็สุดท้ายภายหลังเนี่ยอิตาลีครับผมก็ย้ายมาอยู่กับฝั่งสัมพันธมิตรจนได้ครับผม ภายหลังจากที่มีความรู้สึกไม่ดีหรือว่ามีความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มไม่ดีและกับจักรวรรดิออสเตรียฮังการีนั่นเองครับผม ซึ่งผลสรุปของสงครามครั้งนี้ครับผม ฝ่ายที่รับชัยชนะไปเนี่ยก็คือ ฝ่ายสัมพันธมิตรนั่นเองครับผม สาเหตุเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าชัยชนะของพวกมหาอำนาจกลางเนี่ยแนวรบของเขาเนี่ยอยู่ด้านตะวันออกครับ แต่ว่ากลับกลายเป็นโมฆะนั่นก็เป็นเพราะว่าปราชัยในการรบที่แท้จริงเนี่ยคือด้านตะวันตกนั่นเองครับ แล้วก็สองเนี่ยคือจักรวรรดิในยุโรปเนี่ยล่มสลายครับผม รวมถึงพวกแบบเยอรมัน พวกออสเตรียฮังการีแล้วก็มีอื่นๆอีกด้วยครับผม แถมอีกอย่างนึงเนี่ยก็คือเกิดความไม่สงบแล้วก็มีการปฏิบัติงานอย่างกว้างขวางกันในทั้งเอเชียแล้วก็ยุโรปนั่นเองครับ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you next time.